ตอนที่ทำงานในระบบเจอปัญหานี้บ่อยมากค่ะ ซึ่งด้วยภาระหน้าที่ที่ทำอยู่นะคะ ต้องติดตามผู้ใหญ่ทำให้มีปัญหาในเรื่องของความคล่องตัวค่ะ ด้วยงานของเราที่ทำนะคะ ต้องพบปะผู้คนจำนวนมาก และต้องติดตามผู้ใหญ่นะคะทำให้เวลาเดินทางไปไหนค่ะ การพกพาโทรศัพท์มือถือ เงิน หรือแม้กระทั่งพวงกุญแจ การทำให้การพกพาค่อนข้างจะยุ่งยากค่ะ ถ้าจะพกกระเป๋าสะพายไปนะคะ ก็ดูเอิกกระเริกยุ่งยากไปใหญ่นะคะ วันนี้ก็เลยเป็นที่มาของ Pin Money รุ่น 6395 นะคะ กระเป๋าโทรศัพท์พร้อมพกพาค่ะ ที่สามารถใส่โทรศัพท์มือถือ เงิน และนามบัตรรวมถึงพวงกุญแจได้นะคะ สะดวกในการพกพา แล้วก็ยังแอบเพิ่มความเป็นมงคลค่ะ ถ้าเราทำงานเราก็อยากให้ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เมตตา การทำงานราบรื่นมีสิ่งดีๆเข้ามาใช่ไหมคะ Pin Money รุ่น 6395 เราก็แอบเพิ่มพุทธคุณยันคาถา ยันพลังตัวเลขชุด 42896395 ปั๊มจมลงทองแอบซ่อนไว้ด้านในของช่องใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ ส่วนด้านหลังก็มียันคาถาแอบปั๊มจมไว้ ซึ่งถ้าใครไม่สังเกตก็จะไม่รู้นะคะ ว่าเราใช้พุทธคุณตัวช่วย ซึ่งจะเป็นตัวเสริมในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภเสน่ห์เมตตา สนใจให้ Pin Money ของเราเป็นตัวช่วยดีๆ ทักมาค่ะ 061-239-9287 LINE ID rabsup ในราคา 987 บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศค่ะ